มาจัดห้องแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันครับ สวัสดีครับเล็กจาก LEREEN Bedding นะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ LEREEN Shop นะครับ ผมจะมาสาธิตนะครับว่าที่นอนของ Futon แบบญี่ปุ่นนะครับ องค์ประกอบของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างในห้องนอนนะครับ สำหรับที่นอนแบบ Futon นะครับ เหมาะกับที่นอนที่ห้องนอนนะครับที่ขนาดเล็กนะครับ อย่างเช่นคอนโดห้องสตูดิโอนะครับ หรือว่าห้องนอนในบ้านนะครับที่มีพื้นที่แคบๆนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เตียงนะครับ สามารถใช้ที่นอนแบบ Futon เนี่ยนะครับ ไปไว้ในห้องนอนได้เลยนะครับ ข้อดีของเขานะครับคือเวลาเรานอนเสร็จแล้วนะครับ สามารถที่จะพับเก็บได้นะครับทำให้พื้นที่ในห้องของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ สำหรับคนที่รักบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ การจัดห้องนอนนะครับ ให้ได้แบบแบบองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ กับญี่ปุ่นนะครับ มันจะเสริมบรรยากาศในห้องนอนนะครับทำให้เราคิดถึงตอนที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ผมมีคำแนะนำแล้วก็มีวิธีการปูที่นอนแบบญี่ปุ่นนะครับ มาดูกันครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Futon ปลอกหุ้ม Futon หมอน ปลอกหมอน ปลอกผ้านวม ไส้ผ้านวมนะครับ เรามาเริ่มปูกันเลยครับ เริ่มต้นที่เราต้องเอาตัวของ Futon นะครับ ใส่ เข้าไปในปลอกของ Futon นะครับ ตัวของปลอกตัวนี้นะครับ เป็นปลอกหุ้มท็อปเปอร์นะครับ สามารถที่จะรองรับความหนาได้ถึง สี่ถึงห้า นิ้วนะครับ แล้วก็มันจะมีซิปด้านข้าง สามารถที่จะเก็บแล้วก็ป้องกัน ฝุ่นละอองที่จะเข้าไปทำความสกปรกให้กับตัวของ Futon ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการสะบัดนะครับ แล้วก็ให้ตัวของ Futon กับปลอกเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็ตบๆนิดหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปครับเรามาเตรียมหมอนนะครับ ตัวของหมอนตัวนี้นะครับ ผมจะใช้หมอนรุ่นเลอซอฟของ LEREEN นะครับ พร้อมกับตัวของปลอกหมอน cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีความเย็นสบายนะครับ แล้วก็ป้องกันไรฝุ่นด้วย ตัวของปลอกผ้านวมแล้วก็ไส้ผ้านวมตัวนี้นะครับ ก็ก็จะเป็นผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะมีความหนักและก็นุ่มนะครับ เวลาเปิดแอร์เย็นๆเนี่ยสบายมากนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะประดับห้องด้วยไฟนะครับ มีสี warm ๆเข้าไปนะครับ เพื่อจะให้ความอบอุ่นในห้องนะครับ แล้วก็จัดให้เข้าที่นะฮะ จัด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ห้องนอนน่ารักๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้แหละครับ
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการจัดห้องนอนแบบมินิมอลสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สำหรับไอเทมต่างๆ ไว้สำหรับจัดห้องนอนแบบญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Futon หมอนนะครับผ้าปูที่นอนหรือปลอกท็อปเปอร์นะครับ หรือว่าผ้านวมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ LEREEN ได้เลยนะครับ ของเรานะครับมีสินค้าทุกชิ้นนะครับ เพื่อจัดให้ห้องนอนของเราเนี่ยแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ